เอ่อสวัสดีค่ะ <laughs>
ปักกิ่ง เมืองหลวงของจีนที่หลายท่านนั้นรู้จักกันดีนะคะ เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงยาวนานกว่า สามพัน ปี และก็เป็นเมืองหลวงมากกว่า แปดร้อยหกสิบ ปี มีแลนด์มาร์คที่สำคัญหลายจุดค่ะ
คุณผู้ชมคะในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีการเปิดฟรีวีซ่านะคะ โดยเฉพาะจีนค่ะที่เปิดฟรีวีซ่าท่องเที่ยวให้กับไทย เช่นเดียวกับไทยนะคะที่ได้เปิดฟรีวีซ่าให้กับจีนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะและแน่นอนค่ะว่าวันนี้ ซี เอ็ม จี Thai Weekly นะคะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาลองเที่ยวกันหน่อยค่ะว่าถ้ามาที่กรุงปักกิ่งแล้วเนี่ยจะไปท่องเที่ยวจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญกรุงปักกิ่งเนี่ยที่ไหนกันบ้างค่ะ เพราะว่ามีทั้งสถานที่ที่เป็นแบบโมเดิร์นนะคะ แล้วก็สถานที่ที่เป็นโบราณสถานมากมายค่ะ
ซานหลี่ทุนนะคะ เริ่มสร้างในเขตสถานทูต หลังจากนั้นค่ะ ก็ค่อยๆพัฒนาเป็นชุมชนที่สำคัญสำหรับนักการทูตในประเทศจีน มีทั้งแหล่งช้อปปิ้ง งานอีเวนต์ต่างๆ และก็เป็นแหล่งรวมของชาวต่างชาติค่ะ เนื่องจากตั้งอยู่ใจกลางเมือง พื้นที่ทางธุรกิจสำคัญของจีนค่ะ ซานหลี่ถุนในปัจจุบันได้กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเทรนด์แฟชั่นปักกิ่งนะคะ มีถนน บาร์ และก็ไนท์คลับต่างๆ ที่เป็นจุดหมายปลายทางหลักของความบันเทิงยามค่ำคืนสำหรับคนหนุ่มสาวในกรุงปักกิ่งค่ะ และเรียกได้ว่าถ้าใครอยากจะมามองหนุ่มหล่อสาวสวย หรือคนหน้าตาดีและเทรนด์แฟชั่นที่นี่ก็สามารถเดินทางมาที่ซานหลี่ถุนได้ค่ะ เพราะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่นิยมถ่ายคลิปกันลงใน TikTok ที่เราเห็นในจีนนั่นเองค่ะ
想来看看那个新开的西太后，就是就是那个西太后，就开了三里屯开了个新店嘛，想去看看。哦，就是这些牌子我都很喜欢，就是可能 Beijing 要比像沈阳，相对于说这种品牌的店门更大，种类更多什么的这种比较好买。欢迎来中国玩， <laughs> 中国非常的好，可以去 Beijing 玩完之后可以去东北玩玩，因为我就是东北人，东北非常热情，来吃锅包肉。
ที่นี่จะมีแมวมองหรือว่าช่างภาพคอยเก็บบันทึกภาพ คอนเทนต์ผู้คนที่แต่งตัวแฟชั่นนะคะ เพื่อนำไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ต คนที่มาที่นี่ก็ยินดีให้ทางช่างภาพถ่ายได้ตามสบายนะคะ เพราะว่าเขาก็แต่งตัวมาให้ถ่ายอยู่แล้ว เว้นแต่เฉพาะบางคนค่ะ ถ้าไม่ต้องการให้ถ่ายจริงๆ ต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถบอกได้ และตามพื้นที่ต่างๆของซานหลี่ถุนค่ะ ก็มีการติดป้ายความเป็นส่วนตัวจากการถ่ายภาพด้วยค่ะ ส่วนที่นี่นะคะก็เต็มไปด้วยร้านแบรนด์เนมชื่อดังทั้งในจีนและก็จากต่างประเทศนะคะ อย่าง Apple Store ขนาดใหญ่ค่ะที่นี่นะคะก็ตั้งอยู่ที่ใจกลางพื้นที่ของซานหลี่ถุน ก็ถือว่าเป็นร้านที่เด่นมากๆเลยค่ะ และในช่วงปีที่ผ่านมาเองนะคะ ทางคุณทิมคุก ผู้บริหารของทาง Apple นั้นก็เดินทางมาที่นี่ด้วย ยิ่งสร้างความฮือฮาอย่างมากทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังมากมาย ร้านโอมากาเสะ ร้านอาหารตะวันตก และรวมไปถึงร้านอาหารไทยก็มาตั้งที่นี่ด้วยค่ะ ทำให้ที่นี่นะคะเป็นย่านที่ผสมผสานระหว่างแฟชั่น และประเพณีอย่างลงตัว ซึ่งเป็นดินแดนแห่งความคึกคักที่ชาวฮิปสเตอร์นั้นต้องเดินทางไปเยือนสักครั้งค่ะ
อีกจุดหนึ่งสำหรับการท่องเที่ยวในกรุงปักกิ่งนะคะนั่นก็คือที่สือซ่าไห่แห่งนี้ค่ะตั้งอยู่ที่ใจกลางตัวเมืองกรุงปักกิ่งนะคะไม่ไกลไม่ไกลจากถนนคนเดินหนานหลัวกู่เซียงค่ะเพราะว่าที่นี่นั้นก็มีทั้งทะเลสาบแล้วก็มีตลาดนัดมากมายนะคะอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ค่ะก็คือไฮไลท์ของสือซ่าไห่นะคะก็คือมังกรที่มีความยาวกว่าสองร้อยเมตรค่ะเขาก็เริ่มสร้างมาตั้งแต่ในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในช่วงตลอดเดือนมีนาคมนี้นะคะก็จะสามารถแสดงให้เห็นด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามาในช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการประดับประดาไฟที่สวยงามอีกด้วยค่ะยิ่งมาอยู่ใกล้กับพื้นทะเลสาบแห่งนี้นะคะไฟที่มังกรนั้นก็สะท้อนผืนน้ำได้อย่างสวยงามทีเดียวค่ะ
มังกรยาวไฮไลท์ที่สือซ่าไห่ปีนี้นะคะ ก็จะเปิดแสดงไฟแสงสีเสียงยามค่ำคืน ตั้งแต่ช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา ตลอดไปถึงช่วงเดือนมีนาคมค่ะ เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนั้นเข้ามาชมผลงานทางศิลปะ
ยาวกว่าสองร้อยเมตรเนี่ยเขาหมายถึงอะไรคะพี่คิตตี้คะ
ปีสองพันยี่สิบสี่ ค่ะเขาว่ามีความยาว
อ๋อจริงๆแล้วยาว
สองร้อยสองจุดสี่ เมตรค่ะ คือทำเป็นกระดาษนะคะ ร่างกายก็ประกอบ ด้วยกับแม็ก
ค่ะ
สิริมงคลต่างๆ เรียกว่าเฉียงหยุนค่ะแล้วก็มีสีสันหลากหลายต่างๆ
อ๋อ
ความหมายว่า มีสีสันหลากหลายในชีวิต
อ๋อ
ปีใหม่ค่ะ
ถามพี่คิตตี้นิดนึงค่ะเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อด้านมังกรทำไมคนจีนเองเนี่ยเขาถึงมีความเชื่อในเรื่องของมังกร มากๆเลยอะคะ
ค่ะ ก็คือมังกรในใจของชาวจีนนะคะ ก็ถือเป็นความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อำนาจล่ะค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยสิริมงคลค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีมังกรนะคะ เลยก็ปักกิ่งทางการปักกิ่งแล้วก็สร้างโคมไฟ
ค่ะ
มังกรนี้นะคะตั้งแต่ช่วงตรุษจีนถึงเทศกาลโคมไฟค่ะ
อืม อืม
ประมาณเอ่อสามสัปดาห์นะคะแล้วก็น่าจะ
อืม
สิ้นสุดใน เอ่อเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
สถานที่สวยงามเช่นนี้นะคะ เราสามารถที่จะสวมชุดฮั่นฝูมาถ่ายภาพได้ค่ะ อย่างนักท่องเที่ยวสาวท่านนี้ค่ะ เป็นชาวยูนาน เดินทางมาเรียนที่ปักกิ่งนะคะ เธอก็แต่งกายด้วยชุดจีนสมัยราชวงศ์ชิง เพื่อมาถ่ายภาพ และดื่มด่ำกับบรรยากาศความเป็น traditional หรือว่าความเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Only 会这一句。
โอเคไม่เป็นไรค่ะเก่งแล้ว 可以
<laughs> 呃，Thank you。 <laughs> 呃，因为今年是龙年，然后呃，这是我们中国的文化，然后自己也挺喜欢的，然后就呃穿着想要留个纪念这样。哦，我觉得这次来，因为我在这边上学，最印象最深的就是这个长龙，好像是几百米，然后在手机上看到就呃非常的想来观望一下，就觉得非常的漂亮，非常壮观，非常符合节日的气氛，然后就非呃非常有春节的氛围。萨瓦迪卡， <laughs> 嗯，我现在是在 Beijing 交通大学上学，然后呃作为中国人，然后也知道了这个马上就嗯泰国新马泰免签，然后欢迎大家来中国玩，来吃中国的美食，然后来看中国的美景，来欣赏故宫，欣赏 Beijing 这个有文化、有底蕴的城市。谢谢的泰语怎么说？
ขอบคุณค่ะ
卡崩卡，<laughs> 卡崩卡，
<laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> 可爱
来抱抱一个，<laughs> 没事。
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่ยังเป็นเขตประวัติศาสตร์ที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุด และได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างสมบูรณ์ที่สุดในกรุงปักกิ่งนะคะ มีความสำคัญทางผังเมืองในอดีต และก็เป็นเขตอนุรักษ์ที่สำคัญด้วยค่ะ
ก็จริงๆค่ะหน้าที่นี่คือชิชาไห่นะคะ แล้วก็มีพื้นที่
ค่ะ
สามแสนสามหมื่นหกพัน ตารางเมตรค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ประกอบด้วยหน้าน้ำสาม สามแห่งค่ะ ก็เรียกว่าเฉียนไห่
ค่ะ
โฮ่ไห่ กับซีไห่ หรือว่าคนจีนปัจจุบันเรียกว่าจี水塘ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า เขตประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ได้รับอนุมัติจากกรุงปักกิ่งนะคะ ที่ได้รับอนุมัติเมื่อ สองพัน นะคะ ปี สองพัน ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่นี่ก็ จริงๆก็สร้างขึ้นตั้งนานแล้วค่ะ แล้วก็ คือติดต่อกับโฮไห่แล้วก็หนันหลัวไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ จริงๆก็เป็นเขตที่ได้รับความสนใจจากนักนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศค่ะ
อ๋อ
โดยเฉพาะในคือเขามีความพิเศษก็คือในหน้าหนาวนะคะ จะมีน้ำแข็งแล้วก็คนจะมาเล่นสกี
อืม
บนทะเลสาบ แล้วก็ในหน้าร้อนนะคะก็น้ำแข็งอย่างที่นี่ประมาณใกล้ๆเดือนมีนาคมจะน้ำแข็งจะละลายแล้วค่ะ เราก็จะนั่งเรือนั่งเรือมาชมวิว
ค่ะ
แล้วก็นั่งเรือมาทานข้าว
อ๋อ
จริงๆน่าสบายค่ะ
ค่ะ ร้านนี้คืออะไรคะพี่คิตตี้
เขาร้านขายเล็กๆร้านขายต่างๆนะคะ แล้วก็เจียงซื่อ可乐ก็คือเขากับเข็งก็คือถ้าคนจีนถือว่าเป็นหวัดอะหรือว่าใกล้หวัดอะที่จากความเย็นอะก็เติม
อ๋อ ค่ะ
โค้กกับขิง แล้วตุ๋นให้อุ่นๆ
อ๋อ ค่ะ
เออเติมแล้วจะแก้ความเย็นค่ะ
เคอร์เลอร์กับคิงนะคะกินแบบแก้หนาว
ใช่ค่ะเจียงซื่อ 可乐ใช่ค่ะ
เจียงซื่อเคอร์เลอร์
ใช่เออ 要要一个那个姜丝可乐，要两杯
สองอันนี้อะไร เลี้ยงเสี่ยวเลี้ยงเปยนะคะแก้วละสิบหยวนใช่ไหมคะ
啊。嗯二行，我这个
อ๋อ ก็ได้กลิ่นเป็นน้ำโซดานะคะเคอเลอร์
喝不了那么那么多
แล้วก็มีขิงกลิ่นขิงด้วยนะคะก็ขิงแบบ
啊，可以可以，我就就分一点就好了，我喝不了那么多，
จะกลิ่นเข้มข้นมาก แล้วก็อุ่นๆนะคะ ช่วงหนาวๆแบบนี้ก็สามารถที่จะทานได้
谢谢。
พี่คิตตี้บอกว่าคลายหนาวได้นะคะ อืม รสชาติไม่ได้แย่นะคะ แปลกดีแต่แต่ก็แปลกๆมันจะซ่าค่ะ
แต่อร่อยอ่ะอืมอืม
มันจะซ่าแบบแบบน้ำโซดาค่ะ แต่ว่ามันได้กลิ่นขิง ท่านไหนสนใจก็มาลองดูนะคะ ชื่อเมนูว่าอะไรนะคะพี่คิด
姜丝可乐ค่ะ
อืมเจียงซือเขอเลอร์นะคะ
อืม
หรือว่าน้ำโซดาผสมน้ำขิงร้อนนะคะ
หากท่านใดสนใจสถานที่ทางประวัติศาสตร์ สามารถเที่ยวตามถนนเส้นแกนกลางกรุงปักกิ่ง หรือ Beijing Central Axis หรือว่า Backbone นะคะ เป็นถนนเส้นหลักที่ตัดผ่านใจกลางกรุงปักกิ่ง เต็มไปด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต วัฒนธรรม จวบจนเห็นถึงการพัฒนาเทคโนโลยีอันล้ำสมัยในปัจจุบันค่ะ เส้นทางนี้นะคะ เริ่มจากหอระฆังและกลองทางทิศเหนือ ไปสิ้นสุดที่ประตูหยงติงทางทิศใต้ค่ะ มีความยาวกว่า เจ็ด กิโลเมตร แปดร้อย เมตร เราพาทุกท่านนะคะ ไปสัมผัสกับหนึ่งในจุดเช็คอินที่สำคัญของเส้นทางนี้ อย่างที่ประตูเจิ้งหยานเหมิน อยู่ในใจกลางกรุงปักกิ่งทางตอนใต้ของจัตุรัสเทียนอันเหมินค่ะ ถ้าใครมาเช็คอินที่นี่นะคะ ต้องแวะมาเยี่ยมชมประตูแห่งนี้ เป็นประตูเมืองด้านหน้าของเมืองชั้นในทางตอนใต้ค่ะ ลักษณะเป็นหอลูกศรที่มีช่องหน้าต่างหลายชั้นนะคะ ที่นี่เคยเป็นหนึ่งในเก้าประตูกั้นเมืองชั้นในจากการสู้รบในอดีตค่ะ ถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า เป็นประตูขนาดใหญ่ป้องกันทางเข้าโดยตรงไปยังจักรวรรดิค่ะ เป็นประตูพิเศษเฉพาะสำหรับองค์จักรพรรดิค่ะ โดยจะเสด็จออกทางประตูนี้ปีละสองครั้ง เพื่อสักการะฟ้านะคะที่หอเทียนฐานในช่วงฤดูหนาวค่ะ แล้วก็นำขุนนางทั้งหลายไปร่วมทำพิธีแรกนาขวัญที่หอเซียนหนงฐานในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ข้ามถนนมาอีกฝั่งนะคะ เราจะพาทุกท่านค่ะ ไปเยี่ยมชมถนนคนเดินเฉียนเหมินนะคะ ซึ่งเฉียนนั้นก็แปลว่าข้างหน้าค่ะ ถนนเส้นนี้ค่ะ ทอดยาวไปทางใต้เป็นศูนย์กลางการค้ามาหลายศตวรรษ วันนี้นะคะ ดิฉันกับน้องหยางโพริน รองประธานสมาคมนักเรียนไทยประจำกรุงปักกิ่ง พาเราไปที่นี่เพื่อไปจุดเช็คอินต่างๆค่ะ ไปถ่ายภาพที่น่าประทับใจ และได้สัมผัสถึงบรรยากาศ สถาปัตยกรรมแบบเมืองโบราณ และร้านค้าที่ให้ผู้มาเยือนนั้น สัมผัสถึงวิถีชีวิต อาหาร และความเป็นปักกิ่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนนี้นะคะคือสัญลักษณ์หรือว่าไฮไลท์ของปักกิ่งค่ะ นั่นก็คือพระราชวังต้องห้าม หรือว่าพระราชวังกู้กงค่ะ ที่อยู่ด้านหลังพลับพลาเทียนอันเหมินที่มีรูปท่านประธานเหมาเจ๋อตุง ซึ่งภาพนี้นะคะถือว่าเป็นภาพสัญลักษณ์ของประเทศจีนเลยค่ะ พระราชวังต้องห้ามนะคะ ตั้งอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามจัตุรัสเทียนอันเหมินใจกลางกรุงปักกิ่งค่ะ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากทางองค์การยูเนสโก เป็นโบราณสถานอายุกว่า หกร้อย ปี เป็นที่ประทับขององค์จักรพรรดิตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงถึงราชวงศ์ชิงไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ พระองค์ มีเนื้อที่กว่า เจ็ดแสนสองหมื่น ตารางเมตรค่ะ ที่นี้เป็นอาคารไม้โบราณขนาดใหญ่นะคะ เน้นการใช้โทนสีไม้ สีอิฐ สีแดงอิฐ สีขาว และก็สีปูนค่ะ ส่วนพระที่นั่งหลักไทเหอหรือว่าไทเหอเตี้ยนนั้น จะมีฐานศิลาหินอ่อนสีขาวด้วยนะคะ ที่นี่มีบริการไกด์ดิจิทัลค่ะ ก็คือเขาจะให้อุปกรณ์เสียงบรรยายมากกว่า สามสิบ ภาษา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึงภาษาไทยด้วยนะคะ เดินไปไหนไกด์ก็จะอธิบายให้อัตโนมัติ มีค่าบริการประมาณ สามสิบ หยวนค่ะ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แนะนำให้พกพาสปอร์ตไปด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนเข้าประตูนั้นทางเจ้าหน้าที่จะตรวจความปลอดภัยอย่างเข้มงวด และต้องจองตั๋วล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ด วันค่ะ โดยท่านผู้ชมนะคะ สามารถที่จะชมข้อมูลย้อนหลังได้ในรายการ ซี เอ็ม จี Thai Weekly ตอนพระราชวังต้องห้ามที่เราได้โพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ห่างกันเพียงแค่หนึ่งสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ ก็จะเป็นถนนหวังฝูจิง ถนนคนเดินขนาดใหญ่ที่มีร้านค้าแบรนด์เนมชื่อดัง ทั้งในจีนและก็จากต่างชาติค่ะ มีจุดขายของที่ระลึก และก็จุดเช็คอินถ่ายภาพด้วยนะคะ ส่วนนี้คืออีกไฮไลท์สำคัญของการเดินทางเยือนจีนค่ะ นั่นก็คือการเดินทางไปกำแพงเมืองจีน หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ด่านที่พอจะใกล้กับกรุงปักกิ่งก็คือปาต้าหลิง โม่เถียนยี่ และซื่อหมาไถค่ะ หากไปด่านปาต้าหลิงนะคะ ก็สามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงจากสถานีรถไฟ Beijing นอร์ท ลงที่สถานีปาต้าหลิงเกรทวอลค่ะ ส่วนด่านโม่เถียนยี่และซื่อหมาไถนั้น สามารถที่จะนั่งรถไปหลายต่อนะคะ หรือจะใช้เป็นออปชั่นเลือกในการเดินทางไปกับทัวร์ท้องถิ่นได้ มีบริการรับส่งจากในเมืองไปยังด่านต่างๆ ราคาเริ่มต้นประมาณเกือบๆ สองร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะ แต่ว่าต้อง plan การท่องเที่ยวเฉพาะจุดตลอดทั้งวัน เพราะว่าห่างจากกรุงปักกิ่งพอสมควรค่ะ สำหรับการเดินทางในกรุงปักกิ่งนั้นค่อนข้างสะดวกนะคะ เพราะว่ามีเครือข่ายรถโดยสารสาธารณะครอบคลุมไปทั่วพื้นที่ อย่างรถเมล์ที่นี่นั้นส่วนใหญ่ก็เป็นรถไฟฟ้าด้วยค่ะ ป้ายนั้นจะบอกเส้นทางแล้วก็หมายเลขรถประจำทางซึ่งเป็นภาษาจีน หรือว่าเราสามารถใช้แอปแผนที่ในการดูเส้นทางได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นแอปที่สามารถใช้ในจีนได้เท่านั้นค่ะ การขึ้นรถนะคะจะขึ้นจากประตูทางด้านหน้า เพื่อสแกนการชำระเงินใน WeChat Pay และ Alipay ในรถจะมีพนักงานคนขับเพียงคนเดียวนะคะ แต่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่นั้นขึ้นมาสุ่มตรวจความเรียบร้อยบ่อยครั้ง ราคาโดยสารก็จะถูกมากค่ะ เพียงแค่ราคาเดียวตลอดสายเลยค่ะ
เป็น ค่าโดยสารของรถเมล์ที่นี่จะถูกมากนะคะ คือนั่งไปตลอดสาย คือนั่งรอบเมืองก็ได้ นั่งไปทั้งชั่วโมงก็ได้นะคะ จ่ายเพียงแค่หนึ่งหยวนหรือว่าประมาณห้าบาทนะคะ
เมื่อถึงป้ายค่ะ ก็จะให้ลงที่ประตูด้านหลัง แต่ว่าก่อนลงนั้นต้องสแกนการจ่ายเงินอีกครั้งนะคะ เพื่อให้ระบบตัดเงิน เห็นไหมคะว่านั่งมาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็จ่ายเพียงแค่ราคาเดียวก็คือ หนึ่ง หยวน หรือไม่เกิน ห้า บาทเองค่ะ ส่วนการเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินนะคะ มองว่าอันนี้สะดวกกว่ารถเมล์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเอื้อสำหรับชาวต่างชาติมากกว่านะคะ เพราะว่ามีป้ายบอกทางเป็นภาษาอังกฤษ สถานีแต่ละแห่งนั้นก็จะอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญ เชื่อมโยงเป็นเครือข่ายใยแมงมุมค่ะ ก่อนเข้าสถานีนั้นต้องสแกนตรวจสัมภาระทุกครั้งด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะการซื้อตั๋วนั้นก็มีหลายวิธี ถ้าเดินทางบ่อยก็สามารถจ่ายผ่าน Wallet ทั้ง WeChat Pay แล้วก็ Alipay นะคะ หรือว่าจะใช้พาสปอร์ตในการลงทะเบียนการซื้อบัตรโดยสาร สามารถเติมเงินได้นะคะ แต่ว่าต้องมีการจ่ายค่ามัดจำบัตรอยู่ที่ ห้าสิบ หยวนค่ะ ส่วนการกดซื้อบัตรที่ตู้โดยสารประจำสถานีนั้นนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนนโยบายใหม่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนระบบใหม่ด้วย ในกรณีที่เราไม่ใช่พลเมืองจีนนะคะ ต้องมีการกรอกชื่อแล้วก็เลขที่พาสปอร์ตลงไปที่ตู้โดยสาร เพื่อที่จะซื้อบัตรได้ค่ะ แต่ว่าในบางกรณีนั้น บางตู้ก็ไม่สามารถรองรับระบบนี้ได้นะคะ ดังนั้นค่ะ แนะนำให้เรานะคะ ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการตู้บริการโดยเฉพาะ เพื่อขอซื้อบัตรโดยตรงได้เลยค่ะ จะสะดวกและรวดเร็วมากกว่าค่ะ ราคาค่าโดยสารก็ถูกนะคะ เพราะว่ามีราคาสูงสุดนั้นไม่เกิน ห้า หยวนค่ะ ถือว่าเป็นคลิปแนะนำสำหรับท่านผู้ชมท่านใดค่ะ ที่ต้องการเดินทางมาท่องเที่ยวที่กรุงปักกิ่ง โดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ผลิในเดือนมีนาคมนี้ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ เนื่องจากว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนเมษายนค่ะ จะเป็นช่วงที่เมืองนั้นสวยงามมากขึ้นนะคะ เพราะว่าจะมีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ได้บานสะพรั่งให้ยลโฉมกันด้วยค่ะ